สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family ไปพาไปถ่ายทำบ่ทันได้เนาะก็สิถ่ายอยู่บ้านก่อนเพราะว่า ยายแก้วมื่นน้ำต้มหัวฟาดพื้นเนาะ
เนาะ
อันหัวฟาดพื้น หัวโนแล้วก็
ขาพลิก
ขาพลิกขามันนั่นพับนะพับขึ้นหลัง ว่ามันกระดูกหักแต่ดอก มันบ่ได้หักพี่น้องแต่มัน บวมมันไข้เนาะ ย่างกะ ลำบากแหน่จักหน่อยก็เลยพักจักหน่อยก็สิพาไปย่าง
เศร้าดีจังสิเลาะ
ชม เศร้าบ่เศร้าก็สิถ่ายให้เบิ่งคือเก่าล่ะก็สิคอยอันย่างกระยึกกระยึกไปถ่ายเนาะ
จังสิพาเลาะว่าซั่น
เฮ็ดจั่งใดอุบัติเหตุเนาะมันเกิดได้ทุกเมื่อเนาะ อุบัติเหตุทาง เฮือนทางซ่านเฮานี่ล่ะมันถูกน้ำ ยายแก้วบ่เห็น ยายแก้วก้าวลงมันก็มื่นพลาด ลื่นหัวฟาดพื้นเนาะ ลงทางหลังไปเนาะลงทางหงายเนาะ หัวโนนี่ละ ว่ามันหัวแตกบ่แตกโนเฮาก็ปั้นแล้วเนาะแล้วก็ ขา ข้างหน้านี่มันลื่นแล้วมันสิพับเนาะ นิ้วโป้กับอันซุ้มนิ้วซี่นี่มันพับขึ้นหลังเนาะ ก็เลยเจ็บแห้งบัดนี้ ยายแก้วก็ไปหาหมอแล้วล่ะไปคลินิก เพิ่นว่ามันบ่หักเพียงแต่ว่ามัน ไข้เนาะ ไข้มันบวมเส้นเนาะถึกเส้น บ่หักบ่แตกดอก
พุ่นละมันเศร้าพุ่นละจะสิได้เลาะอีก
ก็บ่ท่าเซาดอกพี่น้องก็สิถ่ายอยู่ก็สิคอยขี้เยะขี้เยะไปเนาะ นะ มันก็ เกิดอุบัติเหตุมื้อวานนี่ละ ก็บ่หลายมื้อดอกเป็นมื้อวานนี่
ช่วงแลง
เป็นช่วงแลงกันเลยได้ไปหาหมอ
ไปทำความสะอาดบ้านลูกชายไปมื่นน้ำมันรั่วในครัว พื้นกระเบื้องราคาแพงถืกน้ำมันละหมื่น <laughs> ปีนเผาลงเกือบจบ
ก็เลย ก็เลยไปไสบ่ได้ก็เลยนั่งเว้าให้พี่น้องฟังนี่แหละเนาะครับ
กะสิบ่ทายแต่ก็ย้านพี่ย้านน้องลืม
จ้าย่านพี่น้องบ่เบิ่งอีกเนาะคันสิหยุดก็ได้
ยายแก้วเจ๊งแล้วบ่
ยายแก้วบาดเจ็บอยู่ก็เลย ถ่ายนั่งบัดนี้ หมอว่าบ่ให้ย่างดูเนาะ ให้พักซะก่อนนะ ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าสิว่ายายแก้วหายหน้าหายตาไปไสน้อ ยายแก้วบ่นั่นย่างบ่ถนัดบัดนี้ ก็สินอนพักซะก่อนให้มันเซาบวมเซาไข้ซะก่อนเนาะ ก็สิถ่ายซุมื้อละแต่หากสิถ่ายอั่น ย่าง ไปหันไปนี่แหน่จักหน่อยพอออกกำลังกายแหน่จักหน่อยเนาะเจ็บก็ย่างแต่ว่าหมอเพิ่นหักบ่อยากให้ย่างเนาะ เอา นอนหลายมันก็เมื่อยเนาะยายแก้วบ่มักนอน
เกี่ยวหญ้าให้งัวก็บ่ได้แล้ว อดสะก่อนงัวขายบ่ดีอยู่ <laughs> ขาดีแล้วจังกิน <laughs> ขอบคุณ FC เพิ่นนะทุกผู้ที่เป็นห่วงกันเลย
ก็ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ FC ที่เข้ามาชมยายแก้ว Family เนาะยายแก้วก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ถ่ายทำปลูกหัวปลูกสวนปลูกผัก เฮ็ดน้ำงัวน้ำหยังนี่ล่ะ ก็ไปถ่าย สวนเพิ่นแหน่ถ่ายสวนเจ้าของแหน่เนาะ แล้วก็ บักแตงกำลังสิหมากก็จะใกล้สิได้กินเนาะ
ก็มาเดี่ยงก่อนซะ
ก็มาอัน <laughs> นี่แหละหัวนอกพื้นนี่แหละพี่น้อง
ปีนเผาหัวนอกพื้นก่อน
<laughs> หัวนอกพื้นมันก็เลย ว่ามันหัวแตกแล้วมันลงแห้งเนาะดังตึ้มเลยก็ว่ามัน ลุกบ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวาน <laughs> ว่ามัน สิสลบพู้นแหล้ว
ลูกชายหลาได้อุ้มไปขึ้นรถ
ขาจนว่าอัน กำจับบ่ได้แม่พี่น้องมันเจ็บแห้งเนาะ เจ็บหลายยายแก้วก็ ว่ามันขาหัก <laughs> ตกใจว่ามันขาเจ้าของหักเนาะ เจ็บคัก ก็เลย มาทายาก่อน เอาที่แรกเอายามาทาก่อนเนาะ มันเจ็บแห้งมันตีงบ่ได้บัดนี้มันก็ ไข้แน่จักหน่อยบัดนี้ก็เลยอั่น ลูกชายเลยเอาไปหาหมอ ว่าสิบ่ไปละเพิ่นย้านกระดูกหัก มันก็บ่ได้หักก็ธรรมดาเนาะอุบัติเหตุ บ่เกิดจากรถก็เกิดจาก เฮาบ่เห็นนี่ล่ะ มื่นเนาะ ผู้ใดปูกระเบื้องก็ระวังแน่ล่ะมันกันถูกน้ำมันลื่นเนาะ
กระเบื้องมื่นกระเบื้องเคลือบ
จ้า
กระเบื้องปูพื้น
บ่ถ้ามันถูกน้ำมันมื่นเบิดกระเบื้องอะไร
โฆษณาให้ก็ได้ไทนัสตี้ถือน้ำมื่นขนาดนั้น <laughs> น้ำยังยางยวมๆไปกับปีนเผาไว้เหลือ
ยายแก้วบ่เห็นยายแก้วเข้าใจว่าน้ำอยู่ครัว
ขาพับขึ้นหลังหัวฟาดใส่ขอบประตู มิดติ่งติ่ง <laughs> อ่ะกลับมานั่งเว้าจ่อยๆได้แล้วอีกจักหน่อยก็คือสิได้พาเลาะคือเก่า
สิพระ
ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วง
จ้า จ้า
ที่คิดว่าสิเป็นห่วง
<laughs> ยังบ่ตายง่ายดอกพี่น้อง
กระดูกแข็งอยู่แก้วกระดูกเหล็กสายา
บ่ตายง่ายปานใดรุ่นนี้รุ่นบุกเบิก
อ้าวอ้วย
จ้า สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family นี่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ